สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปขยี้กันที่หุ้นนิเคอิค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะคะ เริ่มกันเลยค่ะที่หุ้นนิเคอิ วันนี้ขยี้ไปเลยค่ะ สอง และ ศูนย์ ค่ะ ตัวเจาะนะคะ สองแปด ค่ะ สองสี่ สองหก ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หก ศูนย์ห้า สามตัวกันบ้างนะคะ สามตัววันนี้ ศูนย์สองเจ็ด ค่ะ หกศูนย์หนึ่ง ค่ะ ทุกคนคะ แนวทางที่ให้ไป บิวจะเอาสองตัวที่ให้ไปวิ่งลู่สิบเก้าประตูบนล่าง แต่หากใครตามไม่ทัน แอดไลน์มาเลยค่ะที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปดแปดแปด หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน